สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนศรีมงคล วิทยาคม พวกเราจะมาเล่าประวัติความเป็นมาของอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์
ชาวบ้านกลุ่มแรก ได้แก่นายกา นายทอง และครอบครัวจำนวนสี่ครัวเรือน ได้เริ่มมาตั้งถิ่นฐานในบริเวณที่เรียกว่า บ้านซับสมอทอดพื้นที่มีลักษณะดินดี มีน้ำอุดมสมบูรณ์ เหมาะต่อการทำการเกษตรกลายเป็นชุมชนแรกของเขตนี้
ส่วนสาเหตุที่คนทั่วไปเรียกว่าซับสมอทอดนั้น เพราะมีว่าอดีตมีต้นสมอขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ริมคลอง และต้นสมอต้นนี้ได้เอนลงไปในคลองทำให้ผู้คนมองเห็นได้ชัด และดูโดดเด่นกว่าต้นไม้ชนิดอื่นๆ และต่อมาต้นสมอดังกล่าวก็ได้ถูกน้ำเซาะและได้ล้มลงไปในคลอง จึงเป็นตำนานของคำว่าซับสมอทอด ส่วนคำว่าบึงสามพันเป็นชื่อเรียกของบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ ที่มีเนื้อที่ราวประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม ไร่ มีความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร มีความยาวประมาณ สาม กิโลเมตร ซึ่งครั้งหนึ่งก่อนปีพศ สองพันห้าร้อย บึงแห่งนี้เคยอุดมไปด้วยสัตว์น้ำนานาชนิด โดยเฉพาะจระเข้ที่ประมาณกันว่าไม่ต่ำกว่า สามพัน ตัว จนเกิดเป็นคำล่ำลือ เล่าขานปากต่อปากว่า บึงแห่งนี้นั้นมีจระเข้มากกว่า สามพัน ตัวก็เป็นได้ จึงได้ถูกขนานนาม เรียกว่า บึงสามพัน จนกระทั่งได้ถูกนำมาใช้เป็นชื่อของอำเภอบึงสามพันในปัจจุบัน
ปัจจุบัน อำเภอบึงสามพัน เป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ มีการปกครองส่วนภูมิภาค แบ่งเป็น เก้า ตำบล และ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน อำเภอบึงสามพัน มีคำขวัญว่า หลวงพ่อคู่บ้าน บึงสามพันคู่เมือง ลือเลื่องบุญบั้งไฟ งามเหลือทุ่งทานตะวัน